สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
มาคุยักันนะคะ
บ
สวัสดีค่ะอะไรตอนนี้อยู่ที่ช่องของโมมี่คำคูณลำเพลิน Official นะคะ
ใช่ค่ะ
มื้อนี้เราจะมาสัมภาษณ์พระเอกกับนางเอกเนาะ
แม่นค่ะได้เลยจ้า
นี่โอ้ยมื้อนี้ สวยแฮกมื้อนี้
แอปสวยค่ะ
<laughs> อันนี้พระเอกเฮาก็หล่อนะคะเนาะแต่ว่าพระเอกสองคนน่ะหาตัวบ่ได้
แม่ยังไม่มาค่ะเพราะว่า
คนดังคนดัง
ธุรกิจเยอะ
ธุรกิจเยอะธุรกิจรัดกลุ่ม
มีแต่นางเอกก็
อ่า
เต่ายิ้มแต่อยู่จ้ะ
แม่นอันนี้ก่อนอะไรนะนางเอก
อันนี้นางเอกเก้โฮมฮาแดกดา
เจโฮมฮาแดกดากอันนี้ก็สิเป็นอันพระเอก
นี่จ้ะ เต้ายิ้ม
เต้ายิ้ม
ครับ
คณะฮาแดกดาก
ค่ะเต้ายิ้มฮาแดกดา
นะคะ เดี๋ยวเราสิมาอันสัมภาษณ์อันก่อนเนาะอันเอาแบบอันเรียวๆเลยนะเนี่ย
เอาแล้วจ้ะได้เลยถามมาได้เลย
แม่นอัน ถามว่าอันเฮานี่เข้ามาอยู่ในอันหมอลำสาวน้อยได้จั่งใดเนี่ย
เอาเริ่มแรกมันว่าจ้า
เริ่มแรกอะ
เริ่มแรกแม่กะบ่มีว่างงานแม่กะอยู่หลายแล้วแม่ไปสมัครหลายวงกะคิดว่าคงสิบ่เอาดอกจังซี่นะเพราะว่าเฮาเฒ่าแล้วแต่กี้ตอนเฮาหนุ่มน่ะเฮาไปเฮ็ดงานต่างประเทศอีหยังหลายอย่างเฮาก็บ่พร้อมที่สิมาหมอลำแต่ว่าบัดเฮาอายุหลายแล้วเฮามาอยู่บ้านเฮาอยู่เฉยๆว่างงานก็เลยว่า
อืม อืม
เอาแต่น้อยอยากมาหมอลำโทรไปสมัครกันหน้าที่แรกก็โทรไปสมัครผู้อื่นก็มันจักสิเฮ็ดตำแหน่งหยังสิแหมเพราะว่าเฮาเฒ่าแล้วมาก็สาวน้อยเด้อตอนนั้นสาวน้อยกำลังสิเปิดโตก็เลยโทรสมัครนำบอสโจกระดัดเสียงบอกเล่าว่าสวัสดีครับจังซี่นะ
อืม อืม เออสวัสดีครับตอนนั้น
ตอนนั้นบ้านมีเฟซดิตอนนั้นบ่เปิดกล้องก็เลยว่าสมัครคอนวอยได้ไหมครับจังซี่นะว่าเราก็เลยว่ามาเลยมาเลยกำลังต้องการแล้วว่าจังซี่ว่า
อ๋อ อืมค่ะ
เราก็เลยบอกให้เดินทางมาเดินทางมาเฮาก็เดินทางมาเฮาก็มาบ้านแพงเราก็ให้เด็กน้อยไปรับแต่เราเห็นตัวจริงเราก็อึ้งนะเอาจะให้ตำแหน่งอีหยังสินะ
อืมจ้ะ
<laughs> สิเฮ็ดได้บ่คอนวอยจังซี่นะ
ค่ะ
อันนี้อันใช่ไหม
เฮ็ดได้บ่
ค่ะ
แม่น
คอนวอยบานแม่ชอบก็เลยว่าเราเป็นผู้หญิงเราร่างน้อยก็ให้เราเฮ็ดชุด costume ไปก่อนว่าจั่งซี้ก็เลยบานแม่ก็เลยเฮ็ด
อืม
costume มาประมาณ2 ปี
2 ปีโอ้
มาพอเจ๊ก่อนเจ๊ก่อนเลยว่าเจ๊ฮ้อมมาอยู่นำข่อยม่วนๆเด้อั่นเฮาได้เลิกเฮามีเวลาเล่นหลายว่าซั่นว่าเฮ็ด costume มันจะเลิกดึกแม่นบ่แม่ก็เลยมาอยู่คอนวอยนำเจ๊ก่อยก็เลยเป็นสาวน้อยเป็นเจ๊โฮมคอนวอยนี่แหละจ้า
ก็เรียกอะไรนางฟ้าคอนวอ่ย
แม ใช่จะได้สายา
เอาก็เฮาสวยแม่นบ่ล่ะแม่
ก็เลยได้สายานางฟ้าคอนวอยกับเจ๊ก่อนเจ๊ก่อนแล้วยุคเราเป็นหัวหน้ายายแหลมเลยดิ
แม่นเออ อยู่นี่แหละมัน อยู่นี่มันก็เนาะมีความสุขม่วนๆเออ
แม่มันก็โอเคมันก็ม่วนบางเทื่อเขาก็มีรายได้นำแหน่แม่นบ่
แม่น
ก็บ่ได้กับขี้ร้ายดอกก็ได้ดีอยู่ก็ม่วนนำได้ไปเห็นบ้านนี้นำบ้านไปงานบุญบ้านนั้นบ้านนี้เราก็เห็นบรรยากาศก็แม่ก็มักแบบนี้แหม
แม่น มักเฮามักแบบนี้เนาะแบบไปนำกัน
งานก็บ่ถึงกับหนักอิหยังมากมายเราก็สามารถเฮ็ดได้เฮาอายุหลายแล้วเพิ่นก็บ่ให้เฮาขึ้นสูงอิหยังเพิ่นก็ให้เฮ็ดงานเบาๆแค่ว่าเฮ็ดชุดเฮ็ดหยัง
อืม
ถ้ามาอยู่เวทีคอนวอยก็เฮ็ดติดผ้า
ปิดผ้าแล้วก็สิมี
แผนกติดผ้าใช่
ฉาบนิดหน่อยเนาะเย็บๆเนาะเออ
แม่นนิดหน่อยเก็บซอยเขาสิก็รักษายามเลิกมาอยู่ห้องก็สิเป็นคนเก็บรักษาคันคำคุณอิหยังของลูกนี่ล่ะแม่สิเป็นคนรับผิดชอบตัวนี้นะจ๊ะแม่
ค่ะ
ก็จะดูแลก็มื้อนั้นก็ล้างเด้อค่ะแบบมันมือเลอะฝนก็เอาลงล้างปิงไล่
เออ
ได้ยินอยู่
<laughs> เก้
มือเออมันเป็นปีกกออยู่บ่
ได้ยินอยู่
แม่นก็เก้ก่อน
ได้ยินอยู่มื้ออยู่ประจันตคาม
<laughs> ปิง
อันเพิ่นไปล้างเพิ่นมันเปื้อนขี้ตมฝนตก
แม่มันเลอะแบบบ่มีหม้อง
บัดนี้มันเปื้อนหลาย
มันเลอะแห้งนะ
พร้อมอันแบนเนอร์เนาะ
แม่
<laughs> จ้ะ
บัดนี้เพิ่นก็เลยไปลงหนองเพิ่นมีหนอง เพิ่นก็เลยแล่นไปลงหนอง
บัดนี้อัน กัน
อีปิงเกาะเพิ่น
<laughs> ปิงไล่
คณะห้าแดกดาถึงบัดนี้เฮาอัน
หาเด็กด่าเฮากับบลาแบบคล้ายๆว่าเฮาว่างก็เริ่มต้นที่ว่ายายไล่แล้วว่าเฮามาร่วมทีมกันคล้ายๆไลฟ์สดจังซี้แม่นบ่ก็เลยแต่เฮาสิตั้งชื่อหยังก็เลยตั้งชื่อฮาแดกดากก็เลยเป็นไลฟ์สดฮาแดกดากก็เลยเป็นวงขึ้นมา
เออ อืม
แบบคล้ายๆว่าไลฟ์กันเล่นม่วนๆจังซี้นะ
อืม
ค่ะ
ก็ยามสาวน้อยบ่มีงานรองรับเฮาก็ไลฟ์สดทักทายแฟนคลับเพิ่นแม่นื
อ ม
ก็เลยตั้งเป็นวงฮาแดกดากก็เลยดึงผู้นั้นผู้นี้เข้ามาสิที่แรกก็มี3คนแหม
แดกดา อันนี้ก็เลยอันเป็นนางเอกบัดนี้พระเอกประจำคณะ
แม่น อันนี้ก็มาก่อนหมู่ก็เลยได้เป็นนางเอก
เออ
<laughs> แม่จ้ะ
งามมา
งามงามดอกไม้นี่นะ
แค่ดอกไม้นี่ก็กินขาดแล้วแม
แม่น่ค่ะ
แม่
เออ
ตั้งสิหาดอกใหญ่กว่านี้อีกอยู่ <laughs> เพราะว่าเราหาจุดเด่น
ไม่อันนี้เพิ่น
จุดเด่นเอาจุดเด่นเฮา
แม่น
น่าสิอุบอิบไว้อยู่ดอก
แม่นเรา
เพิ่นน่าสิ
แม่น
หาใช่
แบบว่า หลายๆอย่างเพราะว่าเพชรบึงกุยเพิ่นก็ทันได้
ใช่ๆเขายัง
อ่า
ไม่ประกาศเปิดตัวเขายังบ่ทันได้
เขายังไม่ได้ประกาศเปิด
อ่า
โพสต์อิหยังมากมายเพราะว่าเขารอไว้มื้อวันที่17เด้ออย่าลืมเข้า
แม่น อา
แล้วก็อีกสามคณะมีคณะ
กลุ่มปิดนะ ก็มีแมวล่ารุ่งลำเพล
แมวล่าลูกลำเพลินแมวล่าลูกลำเพลินกับซุ่ม
ินแล้วก็
สุ่มคือกัน
แม่นเขาส่ง
เพชรบึงกุยกับซุ่ม
แม่นเฮาเปิดตัวเฮาก็บ่ทันเปิดหมด
เฮาเปิดตัวก่อน
แม่น
มันเปิดเฮาเก็บไว้ก่อน
อ่า
แต่ชุดอิหยังชุดการเต้นการหยังเฮาก็บ่ทันได้เปิดเพราะว่า
แน่อุบไว้
เฮาก็สิมี stage โบราณ 40ปีที่แล้วบอสไล่แล้วแม่นมีอะไรดีๆแล้วบอกว่าอย่าเพิ่งปล่อยเฮาอุบไว้ก่อนสู่เขา
บอ ส ไล่น่าจะมี อีหยังที่เซอร์ไพรส์ อืม แต่ว่ามานี่บ่ทันได้เห็นบ่ทันบอสไล่
มาสองช่วงมื้อแรกก็สิมาอีกแล้วเราไปธุระเราไปเบิ่งชุดให้พระเ
เรามาแต่เช้า นั่นมาแล้ว
ไปขอนแก่นแล้ว
อก
อ๋อ
เดี๋ยวนี้
ไป
มาแล้ว
ฮอด
เบิ่งชุดสิเป็น
เออเราเห็น
ขอนแก่น
ชุด
นี่เห็นเนาะอันทีมงานว่าสิมาก่อนบอสไล่ว่าสุดท้ายบ่ทันบอสไล่
อุ๊ยเรามามื้อละ2-3รอบบัดนี้แต่เก่าละแสนเนี่ยแต่ว่า
เออ
มื้อนี้เราไปเบิ่งชุดให้พวกนางเอกพระเอกไป
อ๋อโอเค
นั่นอู
เอาชุด
้
เอาบัดนี้พระเอก
จัดเต็มนะจ๊ะ
อันพระเอกบัดนี้พระเอกเต้ายิ้มบัดนี้
เออ
อันนี้ต้าวยิ้มอยู่ผู้เดียวแล้วก็มีต้าวเต็มต้าวโรเบิร์ตส่วน
นั่น
เออ
นั้นเพิ่นมีธุระอยู่เพิ่นบ่
แล้วก็
เออ
ทันมาพอ
เจ๊กร
แล้วก็เก๊กอแล้วก็ยายดูกหางเคียงเก่าแดนเซอร์เก่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงรุ่นบุกเบิก
แม่นบ่ อืม บัดประวัติอัน ประวัติเต้ายิ้มแล้วบัดนี้
ตอนแต่ยิ้มก็สิ
เอาเต้า
ก็
ไปหายู
ยิ้ม
สิว่าเขามาในอันวงการอันหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ไหมครับ
ทูบก่อนจ้า
บอสเพิ่นประกาศทาง YouTube ครับ
อืมประกาศทางยู
อืม
เอามองกล้องหน่อย
ทูบ
เพิ่นให้เบอร์โทรพร้อม
นะคะ
เพิ่นอยากอาย เพิ่นอยากอาย
เราบ้านสู่กล้อง
พระเอกขี้อายพระเอกแต่ว่ายิ้มเสน่ห์ได้นี่ยิ้มมหาเสน่ห์
เออแล้วนั่นน่ะพระเอกขี้กายแต่เวลายิ้มนี่กินขาดนะ
แม่ เราบ้าน
นี
<laughs>
สู่กล้องคือนางเอก
่
ครับครับ
ค่ะ
ก็สิอันเพิ่นประกาศรับในยูทูบเนาะเราก็โทรมาสอบถามแม่นบ่คะ
ครับแล้วมากับหลานหลานตุ้ยนั่น
หลานตุ้ย
อ๋อหลานตุ้ยอ๋อเป็นลุงตุ้ย
เราเป็นลุงตุ้ยแม่เป็นลุงเบ้า
ครับ
อืม
ตุ้ย
อืม
เบ้าตุ้ยเอามา
แม่น
ก็เลยอยู่ได้
แล้วกลับไปบ้านนี่ แล้วหลานโทรมาอีก
อืม
เจ้าขี่มอไซค์มา
บัดนี้เราเข้ามาอยู่ในสาวน้อยจักปีโดนบ่ครับ
มาที่แรกก็2 ปี
2ปี
แล้วก็เลยมาอยู่อีก2 ปีช่วงโควิด
แล้ว
อ๋อ
แล้วก็มาใหม่อีก
กลับไปอีก
แฟนคลับเรียกร้องแหม
สงสัยเรียกร้องแล้วกลับมาใหม่แม่นบ่
แล้วก็อาจสิว่าบ่เก่งนางเอกก็เลยสิสอดแหน่ <laughs> สอดแทนแหน่ว่า
อืม อ๋อช่วงโควิดก็เราก็หยุดไปแม่นบ่ <laughs> พระเอกขี้อายพระเอกขี้อายแหน่จักหน่อย
พอเขาเก่งแล้วนางเอกก็เลยสอดให้
<laughs> เออน่ะเห็นบ่
พระเอกตอบบ่ถูกนะ
ค่ะ
ซอยกันซอยๆกัน
โอ๊ยพี่น้องคะนี่ก็สิเป็นประวัติคร่าวๆเนาะค่ะของนางเอกกับพระเอกอันคณะฮาแดกดาก
แม่นใช่ๆแล้วก็เหลืออีก 2คนแล้วก็แม่เพิ่นมาก็จั่งค่อยสัมภาษณ์เพิ่นอีกเทื่อหนึ่ง
เหลืออีก 2อันเหลือเอ๊ยเหลืออีก 3 คนดาวรุ่ง
ที่สองดาวรุ่งไอ้สองดาวกับเจ๊กรอีก
เจกร
เจ๊กรแล้วก็จะมี
แม่น
เต้าอะไรนะคะ
เต้าโรเบิ
เต้าโร
โรเบิ
ร์ตแล้วก็
เบิร์ต
ร์ต
เต้าเต็ม
เต้าเต็ม
แม่น
ค่ะ อันนี้เฮามาช่วงเพราะว่าทีมงานอันคำ
เต้าเต็ม
โมมี่เรา มาจากขอนแก่น
โอ
ก็เล้ยคือมื้อคืน
จ้ะ มาบ่ได้นัดกันบ่ได้นัดหมาย
แม่นมื้อ คืนไปพักอยู่ขอนแก่น
โอ้จ้ะ
บัดนี้ก็เลย มาถ่าย
ได้เลย
มาโดมก่อนมาเฮ็ดธุระนำแล้วก็ได้มาถ่าย
ตามที่ว่าถ้าอยากถ่ายพวกแม่ยามติดผ้าติดหยังถ่ายได้เลยนะคะไม่มีปัญหา
แม่น นี่
เดี๋ยวสิ
ตาม
โอ้ย
ได้มาใส่
สบาย
แม่แก่ผ้าแก่หยังวะ
บ่เป็นหยังค่ะบ่เป็นหยังสวยยามสวยยามบ่สวยก็บ่มีปัญหาเพราะว่าเรารับได้ทุกอย่าง
แม่ เลิศมากแม่มาเนี่ยเบิ่ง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 เต้ายิ้มเต้ายิ้มยิ้มอย่างเดียวเลย
เรารับได้ทุกอย่าง แม่นก็สามฉายาเลาล่ะ
ยิ้มอย่างเดียวสมฉายาเนาะ
แม่นค่ะ
อยู่นี่สิบ่ได้ชื่อจริงจะได้แต่ฉายา
อืม
เต้าเต้าเต็มก็บ่แม่นชื่อจริงก็ชื่อตั้งให้เต้าโรเบิร์ตก็ชื่อบ่แม่นชื่อจริงชื่อตั้งให้เข้ามานี่จะได้ฉายาหมดสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าชื่อจริงแต่บ่ได้ใส่ชื่อจริง
อืม
อันนี้บอสตั้งให้ลุงยิ้มเพชรบ้านแพงนะครับ
อันนี้ เอออันนี้บอสเราตั้งให้
คะ อะไรค่ะ
บอสโจตั้งให้ครับ
บอสโจตั้งให้
ครับ
มีเสน่ห์เลยเรายิ้มเรายิ้มเรายิ้ม
ลุงยิ้มเพชรบ้านแพงแม่นแล้วมี เราใจดีเราบ่ว่าไผ
อืม
ว่าได้หมด
เรายิ้มอย่างเดียว
แม่นยิ้มรับ
อื
ยิ้มรับยิ้มสู้ตลอด
มตะกี้เราดังในช่องแ
แม่
ให้
ม่
น
สภา
แม่นเรา
สุภาพ นะคะแล้วช่วงโควิดนะก็กลับบ้าน
โควิดมาเราก็เลยได้กลับบ้านตอนเลาดังเดะเลา FC เลาหลายคัก
อืม FC หลายหลาย
แม่ นๆๆ
ฝาก FC นะคะเพิ่นกลับมาแล้วติดตามนะคะได้ที่สาวน้อยนี่แหละเนาะ
เอาฝาก ฝากแหมเราฝากบ่เป็นจ้า
ครับ สาวน้อยเป็นแพง
เออแล้วเราเว้าบ่เก่งเว้าบ่เก่งยิ้มเก่งอย่างเดียวนะ
แม่นเราบ่เก่ง ย่างยิ้มเอายิ้มสู้เอายิ้มสู้
ยิ้มสวย
ยิ้ม
เอาแม่
ยิ้มสวย
สู้ยิ้มสู้
สิฝากว่า
วันนี้
แม่ฝากด้วยเด้อจ้าอย่าลืมเจ๊โฮมลำเพลิน
ค่ะ
OFFiCIAL เป็นช่องของแม่โฮมเด้อจ้าฝากช่องลูกๆด้วยเด้อจ้าช่วยติดตามช่วยกดไลค์ให้แม่นำด้วยเด้อจ้าเป็นกำลังใจให้เจ๊โฮมด้วยนะคะฝากช่องลูกด้วยค่ะ
เด้ ค่ะ
ฝาก FC ด้วยนะค
ฝาก FC ด้วย
ฝาก FC
ะ
ค่ะ
ด้วยนะคะ
มีซ่องใดนี่
ช่วยๆกันนะจ็้าช่วยๆกันทุก
แล้วก ฝากช่องของโมมี่คำคูณละเพลิน Official ด้วยนะคะ
มี
ใช่ค่ะ
ฝาก FC ของสาวน้อยทุกๆคนเลยแล้วก็
แม่น
FC บ้านฮักทุกๆบ้านฮักนะคะ
เราจะไปด้วยกันจ้าเราสามัคคีกันนะ
ใช่
เนาะ
ครับแม่น
ก็พอสาวน้อยอยู่ไสก็พอโมมี่อยู่หม้องนั้นคือกัน
ใช่ก็เหมือนกันกับพี่เกโฮม
แม่
<laughs> นะคะ
กับก้อยตลอด
อันนี้ก็บอกบ่เก่งนะ
โอเค
เราไปด้วยกัน
นี่แม่
วันที่แรกแม่ก็มาสู่ก่อนนี่แม่อายแม่มาที่แรกว่าโจไล่ท้ายแม่แลนหนีได้แบบเอาไปมาสู่ย่างเดี๋ยว
โอเค
สวนมา
แบบเห็นกล่องยางใส่เลย
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ไม่มี
โอเค
ได้
ปัญหากับเรื่องกล้องนะคะ
ใช่อันนี้สู้กล้องอันนี้สู้กล้องอันนี้ได้หมดหน้าสดก็สว
สู่กล้องกับแม่สู่
โอเคแล้วก็ขอบคุณคุณแม่โฮมแล้วค่ะแล้ว
ย นะคะ
ค่ะขอบคุณลูกๆนะคะสัมผัสมือได้กระไดด้วยจ้า
ก็สาวดิมด้วยที่ให้สัมภาษณ์ด้วยค่ะเด้ อ จ้าเดี๋ยว17 นี้พอกันอี
ใช่
โอเคค่ะไลฟ์สดไลฟ์สด
กนะ โอเคค่ะคุณพี่โฟสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปแล้วนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าบ๊ายบายค่ะ